นี่คุณมาทำไม
ก็มาเยี่ยมงานลิ้นติดโปรแฟร์ไงของรายการคุณไง
เก็บกดอะไรมาทำไมต้องพูดใส่อารมณ์
โอ้เพราะว่าที่นี่บอกว่าของนี่เยอะมากเพราะงานลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งนี้นะคะเป็นวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด สิงหาคมที่ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลเวสเกตมีแค่เจ็ดวันจะต้องรีบมาคุณท็อป
อันนี้ได้ยินในงานนี่นะคะมีเมนูอร่อยกว่าพันเมนู แล้ววันนี้จะมานำเสนอนะสองในพันเมนูนะคะ ร้านนี้เลย Chef Table to Delivery by Chef กอใช่
และนี่ก็คือซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะทำจากครีมสดแท้ๆปรุงสดด้วยเกลือชมพูนะคะน้ำมันมะกอกและ black truffle
ไม่ได้ใช้สารปรุงแต่งเลยเป็นความหอมของเห็ดทรัฟเฟิลจริงๆ จะทานกับเอ่อ French bread ก็คือขนมปังฝรั่งเศสก็ได้ หรือจะกินกับครัวซอง ซึ่งครัวซองก็มีให้เลือกสองสูตรด้วยกัน
แบบที่เป็นพรีเมียมมันคือแบบนี้ค่ะคะ
อันนี้เป็นแบบธรรมดานี่แหละนะคะ แต่ต้องบอกว่าของเขาธรรมดาก็ไม่ธรรมดานะคะ
อืม
พอพูดถึงเนยปุ๊บเราก็จะต้องนึกถึงตัวนี้ ซึ่งของเขาเนี่ยเป็นเนยสดทรัฟเฟิลราคา หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ
ครัวซองเนยสดชิ้นละสามสิบห้าบาทถ้าเป็นเซตเนยสดทรัฟเฟิลอันนี้ค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทถ้าชุดใหญ่สุดคุ้มอันนี้ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทอันนี้เป็นแบบว่าพรีเมียมครัวซองแต่ถ้าบอกว่าไม่เอาค่ะขอแบบนี้ค่ะอันนี้ค่ะเป็นแบบคลาสสิกก็สามชิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะคะอันคุ้มแสนคุ้มเป็นราคาโปรโมชั่นในงานนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เก๋มากข้าวเกรียบเห็ดหอมในเกาะค่ะสามถุงนี้ค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะผลิตใหม่ทุกวันวันต่อวันแผ่นบางกรอบอร่อยหอมเห็ดหอมไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ค่ะโปรโมชั่นในงานลิ้นติดโปรแฟร์สองถ้วยหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อย่าพลาดพลาดไม่ได้พลาดแล้วเสียดายแย่ ไปที่ชั้นหนึ่ง เซ็นทรัลเวสเกต คุณจะได้เจอของดีที่เราคัดสรรมาในงานลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
เจ็ดวันเท่านั้นค่ะวันนี้สวัสดีค่ะไปเถอะไปไปไหนต่อ
ดิฉันจะอยู่ทำงานต่อคุณไปไหนก็ไปเถอะค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าหยิบของอะไรออกไปจากโต๊ะนะคะ
ค่ะ